ทีนี้เรื่องการทำมาหากินเนี่ยในโลกออนไลน์เนี่ยแวะไปดูนิดหนึ่งคือในเศรษฐกิจใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้ทุกแบบนะคือเราพูดถึงเศรษฐกิจสร้างสรรค์แต่ในขณะเดียวกันทุกกิจการเนี่ยมันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในยุคนี้ อย่าง เหยื่อการตลาดทาสโปรโมชั่นเนี่ยเขาไปรวบรวมมาว่า มีผู้ประกอบการร้านอาหารรายเล็กรายน้อยหรือร้านค้าเป็นรายใหญ่นี่นะ ได้มีความคิดสร้างสรรค์ก็คือเอาไอเดียเอาชื่อตัวละครในสามก๊ก
นี่แหละค่ะ
เอามาตั้งเป็นชื่อร้านด้วย
แล้วก็ทำเมนูต่างๆมานะคะ อย่างร้านนี้คือร้านเล่าปี่เขาก็จะขายเป็นไก่ป๊อปซอสเกาหลี ยังมีขงเบ้งสเต็กนะคะ ที่เอามาขายกันค่ะ จูล่งหมูกระทะเปิดบริการ 4 โมงเย็น 5 ทุ่ม จัดจ้านหน้าแดงอันนี้หมาล่ากวนอูปิ้งย่างค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะนะคะเตี๋ยวเตี่ยวหุยนะคะ อันนี้ตำนานลูกชิ้นแคะเลยนะคะ ยังมีอีกนะคะ ยังมีขาหมูต่างโต๊ะด้วยนะคะ ที่ขายการพิกัดอยู่ที่บางฉลง โจโฉก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงค่ะ
เดี๋ยวนิดนึงนะฮะ คือนี่คือโจโฉก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงเดี๋ยวถ้ากลับไปนิดนึง
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ขาหมูตังโต๊ะ ขาหมูตังโต๊ะเดี๋ยวกลับไปนิดนึง อันนี้เตี๋ยวเตียวหุยท่านผู้ชมถ้าอ่านสามก๊กนี่จะทราบนะฮะเตียวหุยนะฮะ ต่อไปฮะ นี่อันนี้ หมาล่ากวนอู นะฮะ นี่กวนอูนะเอากวนอูมาใช้ชื่อนะ ถัดไปฮะ ต่อไปเลยทีนี้ นี่อันนี้จิวยี่ฮะจิวยี่ก็มา เห็นไหมนี่ตัวละครในสามก๊กหมดเลย
นี่ไข่โจ๊กข้าวมันไก่
ถัดไปครับ นี่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลกชุน เห็นไหมฮะนี่ตัวละครสามก๊กนะ ถัดไปฮะ อันนี้อะไรคุณอาร์ม
ข้าวขาหมูสุมาอี้น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะนี่นะคะ
เห็นไหมฮะ
มีไอศครีมวอลคาลิโปเบอร์รี่มิกก็มีนะคะ
นี่ฮะอันนี้คือตัวอย่างฮะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมาทำให้ธุรกิจเนี่ยน่าสนใจขึ้น
ขายกันได้
นะแล้วก็ในหมวดของอาหารอย่างเดียวนะแล้วตอนนี้เนี่ยมีเพียบเลยในบ้านเรา ทั้งโรงแรมที่พักกิจการต่างๆที่เอาความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เห็นว่าผู้ประกอบการคนไทยเนี่ย มีศักยภาพและมีความสามารถ กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยวันก่อนเนี่ยได้ลง เป็นข่าวดีสำหรับอาหารไทย คือผัดไทยเนี่ย ติดอันดับ2อาหารที่ถูกสั่งมาทานที่บ้านมากสุดในสหรัฐอเมริกา ในเพจกระทรวงการต่างประเทศลงข่าวนี้เลยนะฮะ อันนี้เอามาจาก Uber Eats Carving Report จัดอันดับ ให้ผัดไทยเนี่ยอยู่อันดับ2ของอาหารจานด่วนที่ถูกสั่งมาทานที่บ้านมากที่สุดในสหรัฐฮะ อันดับหนึ่งคือมันฝรั่งทอด นะหรือว่าที่เรียกกันว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ย
ค่ะ
นะ รายงานนี้ระบุว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นที่ยอดนิยม นะ แล้วก็ อันดับ7ในสหรัฐสำหรับอาหารไทยภาพรวม อันดับหนึ่ง ก็คืออาหารเม็กซิกัน
ค่ะ
นะ แต่ว่าไอ้ประเภทที่สั่งไปกินที่บ้านเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าผัดไทยเราเนี่ยขึ้นมาอันดับ2อ่ะ
ยอดฮิตเลยค่ะตอนนี้
นะฮะ เนี่ยยิ่งกว่าพิซซ่าอีกอ่ะ
เรายังชอบเลยผัดไทย
ขึ้นมาอันดับ 2 อ่ะ นะอันนี้คือศักยภาพของเรานะเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไปเปิดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2564 นะฮะคือนายกเมื่อวานนี้เนี่ยย้ำว่ามันเป็นวันที่มีความสุขมากคือการได้ไปเห็นความก้าวหน้าและความตื่นตัวของเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติในด้านที่สร้างสรรค์มุ่งไปสู่การพัฒนาอนาคตของประเทศชาตินะและนายกเดินดูบูธนะเมื่อวานนี้ เดินดูบูธต่างๆที่มาออกบูธมีน้องๆนักเรียนนักศึกษาให้คำอธิบาย เมื่อวานนี้นายกพูดเนี่ยนายกย้ำว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นโชคดีของคนไทยที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงให้ความสนพระทัยและนำความรู้กระบวนการวิทยาศาสตร์มาใช้ในการวางรากฐานประเทศมากมาย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 พระราชบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย รัชกาลที่ 9 พระบิดาแห่งเทคโนโลยีพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย และต่อเนื่องมารัชกาลที่ 10 ทรงมีพระเมตตา ให้เอาเทคโนโลยีต่างๆไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหลายเรื่องมากนะแล้วนายกก็เดินชมอย่างที่เห็นนี่นะฮะ นี่เยอะแยะเลยที่ไปออกบูธกันนะฮะน่าสนใจมากเมื่อวานนี้แล้วก็มีเยาวชนมีคนหนุ่มสาวนะ ที่คนเหล่านี้ ที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ มันมีความหวังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คิด create สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะแล้วก็ต่อยอดต่อไปในอนาคต ในอนาคตนี่ก็มีการวางรากฐานเรื่องพวกนี้อยู่ที่ EEC นะครับ กระทรวงการต่างประเทศแฟนเพจวันก่อนเนี่ยเขาตามต่อนะพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ถ้าเราจำได้เนี่ยข่าวที่ว่า ทีมคนไทยเนี่ยไปแข่งขัน นะ โจทย์ก็คือแหล่งอาหารสำหรับการเดินทางในอวกาศของนาซา นะ ปรากฏว่าในทีมคนไทยที่ไปเนี่ยก็คือทีมคีตะ
ค่ะ
ได้เป็น1ใน10ทีมนะ Deep Space Food Challenge ของ NASA นะ ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาเท่านั้นแต่เรายังไม่เห็นรายละเอียดว่าเฮ้ยเขาไปคิดอะไรนะแต่นี่กระทรวงการต่างประเทศตามต่อฮะ คุณธานีแสงรัตน์นี่คุยกับดร.วเรศจันเจริญหัวหน้าทีมคีตะ ทีมวิศวกรรมอวกาศไทย ที่ได้รับคัดเลือกให้ผ่านเป็น1 ใน 10 ทีม เข้าแข่งขันฮะ โครงการส่งอาหารไปอวกาศพูดง่ายๆแล้วไทยเราในโจทย์อะไรฮะ คีตะเนี่ยก็เสนอภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยคือการกินแมลง
อ่า
เอามาเป็นการแก้โจทย์นี้เนื่องจากแมลงเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนสูง
ค่ะ
เอาเทคโนโลยี 3D printer มาเปลี่ยนแมลงให้มีรูปร่างและรสสัมผัสตามความต้องการของนักบินอวกาศ โดยแมลงที่นำมาใช้ได้แก่ด้วงสาคู สร้างระบบนิเวศในกล่องขนาด2 ตารางเมตรนะเพื่อให้ด้วงสาคูเติบโตแล้วแปลเปลี่ยนเป็นอาหารต่อไป นี่ฮะที่เห็นอยู่เนี่ยฮะ
ด้วงสาคูโอ้ดีค่ะ
เฮ้ยไอเดียนี่สุดยอดเลย คือโจทย์คือไปในอวกาศยังไงเพราะเราเอามาเกี่ยวข้าวอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แหล่งอาหารโปรตีนจะเอามาจากไหนอะไรเงี้ยจะเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาก็ไม่ได้ แหล่งโปรตีนสำคัญเนี่ยแมลงแล้วมันเป็นเทรนด์ของโลกด้วย
นี่ไง
แล้วดัดแปลงเป็นเลี้ยงในอวกาศเลยยังไงนะฮะ มีการให้สัมภาษณ์กันเพิ่มเติมเดี๋ยวไปฟังนะฮะว่าคุยกันเนี่ยจะได้เห็นว่าไอเดียคนไทยความสามารถคนไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกฮะ
อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยไหมครับว่าที่ผมชักเริ่มอินแล้ว ระบบที่เป็น เขาเรียกอะไร ecosystem ของแมลง
ครับ
ของอาจารย์เนี่ยนะครับช่วยกรุณาอธิบายให้คน อย่างผมที่ไม่ใช่นักชีวะเลยเนี่ยนะฮะ เข้าใจง่ายๆครับว่าระบบนี้เป็นยังไงครับแล้วแมลงนี่แมลงอะไรครับ
ก็เลือกตัวพระเอกเนี่ยคือด้วงครับ ด้วงสาคูครับที่เป็น
ด้วงสาคูเหรอครับ
จะว่าเป็นสัตว์ใช่จะว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจของภาคใต้เลยด้วยซ้ำหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจที่เป็นตัวอ้วนๆนะครับแล้วก็บ้านเรานิยมเอามาทอดกินกันนะครับ
ครับ
ก็ด้วงสาคูเนี่ยเป็นพระเอกนะของเทคโนโลยีนี้เนี่ยด้วงสาคูต้องการอาหารอะไรในการกินเราก็เลยต้องปลูกพืชชนิดนั้นซึ่งมีถึง
ครับครับ
2-3 พืชครับก็อย่างเช่นแบบ มะเขือเทศอันนี้ภาษาไทยมะเขือเทศสตรอเบอรี่ครับอะไรพวกนี้แล้วก็พวกผักกาดแก้ว
อ๋อ อืม อ๋อครับ
ปลูกพวกนี้เป็นอาหารให้ด้วงพอด้วงโตเสร็จด้วงมีการ เปลี่ยนตัวเองจากตัวเล็กกลายเป็นตัวใหญ่เรื่อยๆจนกระทั่งพร้อมที่จะนำมาบริโภคเสร็จ เราต้องรอให้ด้วงขยายพันธุ์เพราะว่าต้องเพิ่มจำนวนให้ได้ครบ3 ปีครับขยายพันธุ์ให้ได้เป็นรังก่อนทีนี้เราก็จะพอพร้อมแล้วด้วงพร้อมเนี่ยด้วงก็จะไปเข้าสู่
ครับ
การปรุงอาหารโดยใช้ 3D Food Printer นะครับปริ้นออกมา
ครับ
คือทำ process ด้วย food processing อะครับแล้วก็ปริ้นออกมากลายเป็นอาหารที่แล้วแต่นักบินอวกาศอยากจะกินคือไม่ได้กินด้วงนะครับแต่ว่า เปลี่ยนฟอร์มจากด้วงเป็นอย่างอื่นเช่นเขาวันนั้นเขาอยากกินแบบ
ครับ
อยากกินอะไรที่แข็งแข็งก็ปริ้นออกมาโดยใช้ mix ให้แข็งนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ทีนี้ด้วงมีมูล ก็ต้องมีตัวกำจัดมูลคือในระบบมีไส้เดือนด้วย ในระบบมีไส้เดือนด้วย
อืม ครับ
มากำจัดมูลเพื่อเปลี่ยนกลายเป็นปุ๋ยแล้วปุ๋ยกลับไปให้ ต้นไม้ที่ต้นไม้จะ เป็นอาหารของด้วงต่อไปครับคือ
หาของด้วงต่อไป
มันกลายเป็นระบบนิเวศขนาดเล็กใช่ครับ
ครับขนาดสักขนาดไหนครับอาจารย์นึกจินตนาการวางออกแบบไว้
ออกแบบไว้ค่อนข้างใหญ่นะแต่ว่าเขา constraint มาจากนาซาคืออยู่ภายใน2 ตารางเมตรครับ
2 ตารางเมตร
2 ตารางเมตรใช่
เป็นลูกบาศก์เลยฮะลูกบาศก์เลย
เป็นลูกบาศก์ขึ้นไปครับใช่เขาอนุญาตให้ปีได้แค่นี้
สูงกว้าง 2 ตารางเมตร
2 ตารางเมตร
หมุนวนเวียนอยู่ในนี้
ใช่ครับ
มีดิน
มีดินมีน้ำมีใช่
มีไส้เดือนอยู่ในดิน มีน้ำแล้วก็ปลูก
เนี่ยฮะอันนี้คือการสัมภาษณ์นะตามต่อ
อืม ค่ะ
คือนี่คือหนึ่งในผลงานของทีมไทย ที่นายกรัฐมนตรีกล่าวชื่นชมมันก่อนไงก็มีทีมนี้แล้วก็มีทีมน้องๆนักเรียนที่ไปเขียนโปรแกรมนะแข่งกับญี่ปุ่น อันนั้นนะผ่านเข้ารอบไปเลยนะอันนี้เป็น1 ใน 20 1 ใน 10ที่ผ่านเข้ารอบไปนะอันนี้เขาตามต่อในรายละเอียด
เก่งมากค่ะ